สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกรรณชนก อินนอก รหัส 021 ตอนเรียน A1 ค่ะ ได้ทำวิจัยเรื่องส่งเสริมการเล่นและทำกิจกรรมร่วมกับเด็กที่ต่างไปจากตนค่ะ อันดับแรกนะคะ พบปัญหาว่าเด็กในชั้นเรียนไม่สามารถเล่นหรือทำกิจกรรมหรือทำงานร่วมกับเด็กคนอื่นได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กคนนั้นพูดจาไม่ไพเราะ เล่นแรงหรือไม่รู้จักวิธีการเข้าหาเพื่อนๆนะคะ ไม่มีสังคมแล้วก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ จึงทำให้เกิดปัญหานี้ค่ะ และดิฉันก็ได้หาแนวทางในการแก้ไข โดยได้ศึกษาจากวิจัยเล่มอื่นๆ หรือว่าบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็ได้นำวิธีการแก้ไขปัญหามาปรับใช้ในการทำวิจัยของตนเองค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ได้วางแผนแล้วก็คิดชุดการสอนขึ้นมานะคะ ได้ออกแบบชุดการสอนขึ้นมา ซึ่งในชุดการสอนนะคะ เด็กจะต้องมีคุณธรรม เพิ่มคุณธรรมจากที่มีไม่สามารถเข้าร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ ก็จะสามารถทำให้เด็กคนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ค่ะ แล้วก็ส่งเสริมคุณธรรม กระบวนการคิด การแก้ไขปัญหา แล้วก็ในทุกๆขั้นตอนในการสอนนะคะ จะเน้นให้เด็กได้ทำกิจกรรมที่ได้ลงมือทำได้ปฏิบัติจริง และทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีม เพื่อที่จะให้เด็กนั้นมีปฏิสัมพันธ์ และก็สามารถทำงานและทำกิจกรรมร่วมกันได้ค่ะ หลังจากที่ออกแบบชุดการสอนเสร็จนะคะ ดิฉันได้ให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมด 3 ท่านนะคะ ตรวจสอบชุดการสอนแล้วก็นำไปปฏิบัติใช้กับเด็กค่ะ และเมื่อปฏิบัติใช้กับเด็กก็มีเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ที่จะต้องทำสะท้อนคิดออกมา ซึ่งผลสะท้อนคิดออกมา ปรากฏว่าสามารถใช้ชุดการสอนในการแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ซึ่งก็มีแนวทางคำแนะนำจากผู้ที่สะท้อนคิดออกมาค่ะ หลังจากที่ได้นำชุดการสอนนี้ลงไปปฏิบัติลงไปใช้กับเด็ก ผลปรากฏว่าสามารถตอบโจทย์ ซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าเด็กนั้นจากที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ก็สามารถเล่นและทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ค่ะ แสดงว่าการวิจัยในครั้งนี้มีความน่าเชื่อถือ และก็สามารถนำไปปรับใช้ในการแก้ไขในปัญหาในอนาคตได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ